You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกัน
ยังไม่พร้อม
ลุยแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตรงนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลืออยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สอง เก้า ยก
Blood.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อย่าทำให้เสีย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทิ้งฝีปากของท่านไว้เลย เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เหม็น
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
Dragon has been defeated.
ไปสู้รอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
ขอให้โชคเข้าข้างข้า ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ 3
รวมตัวกำลังเสริม รวมตัว ช่วยด้วย
ขอให้โชคเข้าข้างข้า 9 คิดยกจ้วงแทง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ขอให้โชคเข้า
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
You have been defeated.
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับ
An ally has been defeated.
ใครกันนะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป เลน Dark
Your tower has been destroyed.
รวมตัว ระวัง skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก 3 1 5มึนละสิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว
5 9 ชิดยกจ้วงแทงเชื่อ
Enemy ultimate. Enemy onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
รวมตัว
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
รวมตัว Dragon has been defeated. รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย เคลียร์เลนก่อน
Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
สอง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ด้วยอำนาจสูง
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่อง
Your tower has been destroyed.
ลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated.
ทูเช่
Your tower has been destroyed. You have been defeated. Shut down.
รวมตัว
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาสู้รวมตัวก่อน
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
สอง
Shut down. You have been defeated.
ขอโทษด้วย ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
รวมกัน เราอยู่ ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Holy Dragon has been defeated.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
Guardian Dragon. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Double kill. Ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
กำลังไป
ขอให้ โชคเข้าข้าง
Your team has destroyed a tower.
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
Your team has destroyed a tower.
ถอยโจมตี Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี Dark Slayer
คิดยกจ้วงแทง
Your team has destroyed a tower.
ว้าว
An ally has been defeated.
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ถอย
ก็มาดิครับ
Shut down.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ฮ่า ฮ่า
Dark Slayer has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ด้วยอำนาจสูงสุด
สอง หนึ่ง
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เก้าคิด
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ฝากดูแลป้อมด้วย
สอง สอง
Dark Slayer ยังไม่เกิด
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Holy Dragon has been defeated.
ฝากดู buff แดงให้ที
ก้าวคิดยกจ้วงแทง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
หนึ่ง อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
skill ultimate พร้อมแล้ว
เชื่อ สอง
An enemy has been defeated.
Skill ultimate ยังไม่พร้อม Flicker ยังไม่พร้อม
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริงๆฮ่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
You have been defeated.
ขอโทษดึงศัตรูไว้ก่อน ฉันจะโจมตีป้อม Dark Slayer ยังไม่เกิด โจมตี Dark Slayer
Ultimate.
โจมตี Dark Slayer
Dark Slayer has been defeated.
เจ้ามีกลิ่นเหม็นชะมัด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพราะกันเราอยู่
Onslaught. An ally has been defeated. Enemy ultimate. Bloodbath. An ally has been defeated. Enemy double kill.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
Your team has destroyed a tower.
ว้าว ก้าวคิดยกจ้วงแทง มาดวลกับข้า
You have defeated an enemy.
Skill ultimate ยังไม่พร้อม เคลียร์เลนก่อน ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอย
Infinite Slayer
เคลียร์เลนก่อน
Prepare for the final battle.
รวมตัว
ว้าว
ระวัง Dark Slayer ให้ที skill ultimate พร้อมแล้ว รวมตัวเตรียมบวก
สอง ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
skill ระวังพุ่ม flicker ยังไม่พร้อม
เชื่อ
An enemy has been defeated.
สองละสิ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ขอให้โชคเข้าข้าง
Enemy onslaught. Shut down.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
Your team has destroyed a tower.
ว้าว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
ถอยเคลียร์เลนก่อน ถอย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม รวมตัว
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
ทูเช่
Nice assisting.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สาม
รวมตัว
ขอให้โชค
ถอย หยุดโจมตี Dark Slayer ก่อน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
An ally has been An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
Double kill. Shut down. Triple kill.
เจ๋งแจ๋ว
Hey.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower. Victory!